ว่ากันเรื่องของการทนเพื่อลูกตอนที่2นะคะ ตอนที่แล้วที่ครูพูดไว้ว่า ถ้าคุณทนเพื่อลูกจริงๆ เวลาที่ลูกกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย คุณจะต้องเป็นแหล่งพลังงานให้ลูก เป็น power bank นะคะ เขาเป็นมือถือจำได้ไหมเขาเป็นมือถือเราต้องเป็น power bank เราต้องมีแบตเต็ม แบตเต็มเพื่อที่จะไปถ่ายพลังงานให้เขา ลูกกลับมาก็จะต้องรู้สึกว่าแม่เป็น safe zone มีอะไรก็มาปรึกษาแม่ เห็นแม่เป็นที่พึ่งทางใจ และนี่แหละคือความรักความผูกพันที่เรียกได้ว่า มีความสุขทั้งผู้ให้คำปรึกษาและผู้มาปรึกษานะคะ ครอบครัวที่ลูกสามารถปรึกษาพ่อแม่ได้ พ่อหรือแม่นะคะ แล้วก็เป็น safe zone ให้กันและกันได้เนี่ย จะเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นที่สุด สุขภาพจิตดีที่สุด แต่ไม่ใช่ทุกครอบครัว อย่างที่ครูบอกไง บางครอบครัวที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยมากที่เจอเยอะคือฝ่ายผู้ชายนะคะ ที่นอกใจไปมีคนอื่น แล้วมันทำให้ฝ่ายผู้หญิงเจ็บช้ำ ฝ่ายภรรยาเจ็บช้ำ แล้วกลายเป็นว่าความอบอุ่นจากความบ้านที่เคยอบอุ่นกลายเป็นว่าลุกเป็นไฟ มันอุ่นเกินไป เหมือนไฟไหม้บ้านว่างั้นเถอะ ลุกเป็นไฟ ครูเข้าใจฝ่ายหญิงทุกคน เวลาถูกนอกใจ เวลาที่จับได้นะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนแบบ โลกทั้งใบ มันถล่มต่อหน้าต่อตาเหมือนระเบิดอะแบบบ้านระเบิดบึ้มมาต่อหน้าต่อตาไฟลุกไปหมดเลย มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์ บางคนน่ะตอนแรกน่ะถึงกับเป็นแพนิคก็มี ซึ่ง เข้าใจได้ เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่า มันเหมือนเราได้รับข่าวร้ายคุณเข้าใจเปล่าคุณแบบ ทุกคนน่ะมันช็อกหมดแหละทุกคนมันเสียใจหมดแล้วแต่หลังจากเสียใจหลังจากช็อกเนี่ยที่เหลือเนี่ยมันอยู่ที่การตีความว่า เกิดอะไรขึ้นตีความแล้วก็ จะไปยังไงต่อเช่นบางคนเนี่ยนะ ที่มันอยู่ที่พื้นอารมณ์พื้นนิสัยแล้วก็ความนับถือตัวเองของแต่ละคนบางคนนะพอจับได้ว่าสามีนอกใจสามีมีคนอื่นเนี่ยอันดับแรกแน่นอนค่ะช็อกไม่มีใครไม่ช็อกค่ะช็อกนะคะ โลกเหมือนจะหยุดหมุนเลย แล้วก็ชาบางคนชาไปทั้งตัวนอนไม่ได้ panic กินใจสั่นทำยังไงฉันจะไปยังไงต่อไปอันดับแรกช็อกอันดับที่2ทีนี้การตีความละ การตีความเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับความคิดของแต่ละคนขึ้นอยู่กับพื้นอารมณ์นิสัยของแต่ละคนขึ้นอยู่กับปมภูมิหลังในชีวิตด้วยเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนโทษตัวเองหรือว่าเรามองโลกตามความเป็นจริงซึ่งสิ่งที่ครูจะแนะนำคืออะไรรู้ไหมคะ ให้มองโลกตามความเป็นจริงอย่าใช้อคติอย่าใช้อารมณ์ส่วนตัวอย่าใช้ภูมิหลังหรือใช้ความน้อยเนื้อต่ำใจอย่างเงี้ย มันทำให้ทุกอย่างพัง มองโลกตามความเป็นจริงหมายความว่าอย่างสมมติครูมองแบบคนนอกเหมือนเราไถออกไปเป็นไถไม่ใช่ไถถอยออกไปเป็นผู้ดู คุณนึกออกไหม ส่วนใหญ่เนี่ยมันพังเพราะเราเห็นว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ มันนอกใจฉันฉันเป็นผู้ถูกกระทำให้เรามองแบบนี้สมมุติว่าสองคนเนี่ยคุณกับสามีคุณนะสามีคุณนอกใจให้สมมุติว่าคุณเป็นคนอื่นแล้วคุณมองมาเหมือนถอยไปเป็นผู้ดู ใช่ไหม ครูเป็นผู้ดูเพราะครูเป็นคนนอกเวลาคุณมาปรึกษาครูเนี่ย ครูจะถอยมาเป็นผู้ดูว่าผู้หญิงคนนี้มาบอกครูว่าสามีนอกใจมีเมียน้อย ในสายตาของครูซึ่งเป็นคนนอกแล้วมองเข้าไปครูเห็นอะไรรู้ไหมคะครูเห็นความไม่ซื่อสัตย์ ความทรยศ นะคะไม่ซื่อสัตย์ทรยศ ของคนที่นอกใจ ถูกไหมคะ ครูเห็น ผู้หญิงคนนี้ ถูกกระทำสมมตินะ นี่คือสิ่งที่คนนอกมองเข้าไป ตัดภาพมาที่ ผู้ถูกกระทำ ภรรยา ไม่ได้มองแบบครูค่ะ มองว่าไงรู้ไหม สิ่งที่ครูมองคือผู้ชายนอกใจผู้ชายทรยศผู้ชายไม่ซื่อสัตย์แต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นมองก็คือว่า ฉันไม่มีค่า ฉันมันไม่ดีตรงไหน ฉันทำอะไรผิด อีนั่นมันมีดีตรงไหน ฉันไร้ค่าเขาไม่รักฉันแล้ว โลกของฉันทั้งใบมีเขาคนเดียว ฉันพังหมดแล้วเป็นเพราะอีนั่นอย่างเงี้ยเราก็จะไปโทษมือที่สามเราก็จะโกรธเราก็จะแค้น บางคนบอกว่าอีนั่นมันหลอกสามีฉันโอ้โหสามีคุณ7 ขวบเหรอคะใช่ไหม สามีฉันเป็นคนดีเสมอแหละอีมือที่สามมันไม่ดีเสมอแหละ หารู้ไหมว่าคนของเราดีจริงใครก็มาทำอะไรไม่ได้ครูถ้าใครที่ตามดูคลิปครูมาโดยตลอดเนี่ยครูไม่เคยเข้าข้างมือที่สามนะ คนที่ทำผิดศีลข้อ3ใครจะไปเข้าข้างคนที่ไม่มียางอายไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่มีใครเข้าข้างเพียงแต่ว่าครูมักจะพูดเสมอว่าอย่าไปด่าเขา เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราจะดึงจิตวิญญาณเราตกไปตกต่ำเท่ากับเขา เราลดระดับจิตวิญญาณเราลงไปเท่ากับเขาเราไปด่าเขาบางคนเนี่ยไปหมกมุ่นกับมือที่สามเหมือนยังกับตัวเองเป็น FC อะเหมือนเราเป็นแฟนคลับเขาอะไปสืบว่า อีนั่นมันทำงานอะไรมันอยู่บริษัทอะไรบ้านมันอยู่แถวไหนมันอยู่กับใครมันอยู่กับแม่มันมีแม่มันมีพี่น้องหรือเปล่ามันเป็นใครมันแล้วก็ส่องดูพอไปรู้ว่าเขาเป็นไปส่องดูอย่างกับเป็น FC เขาอะ เพื่อไปดูอะไรรู้ไหม ไปดูว่าอีนั่นมันมีดีอะไรมันมีดีกว่าฉันตรงไหน จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีดีกว่าเราค่ะ เขาแค่อายเขาแค่ไม่อาย เขาแค่ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี เขาไม่ได้มีดีกว่าเรามันจะมีดีกว่าเราได้ยังไงคนมีดีกว่าเราจะผิดศีลข้อ3ได้ไงแต่คุณน่ะ สงสัยในคุณค่าของตัวเอง คุณไม่ได้มองอย่างที่ครูมองครูมองคนนอกมองเข้าไปว่าก็ไอ้ผู้ชายมันไม่ซื่อสัตย์ นะ ที่ครูไม่อยากให้คุณไปส่องมือที่3เพราะว่ามันทำให้คุณจิตตกมันทำให้คุณมานั่งสงสัยในคุณค่าตัวเองมาโทษตัวเองว่าใช่สิฉันมันแก่แล้วนี่ฉันมันไม่สวยเหมือนอีนั่นนี่อีนั่นมันสวยนี่อีนั่นมันไม่เกี่ยวกับใครเลยมันเกี่ยวกับสามีคุณไม่ซื่อสัตย์คุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหม มองให้เหมือนคนนอกมองเข้าไป เห็นโลกตามความเป็นจริง อย่าเห็นอคติของตัวเองว่า เป็นเพราะฉันอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเพราะฉันไม่มีค่า ใช่สิ ฉันมันไม่สวยใช่ไหม คิดดราม่า โทษตัวเอง แล้วคุณได้อะไรจากสิ่งนี้ ฉันมันไม่มีค่า เขาไม่รักฉันแล้ว ใช่ ไอ้คนเนี้ยใช่ เขาไม่รักคุณแล้ว แล้วไงอะ แล้วคุณรักตัวเองไม่ได้เหรอ เขาหมดรักแล้ว บางคนนะถึงกับแบบ โอ้ หนูไปหาโค้ชหาอะไรมานะ โค้ชความรักแล้วครูเป็นโค้ชแบบครูไม่ได้เป็นโค้ช หนูอยากได้วิธีแย่ง ดึงเขากลับมา ขอโทษนะ ครูแรงนะ ครูอยากจะถามคุณย้อนกลับไปว่า ยังอยากได้อีกเหรอ คุณยังอยากได้คนที่เขาทรยศคุณอีกเหรอ เขาทิ้งคุณไปมีคนอื่น แล้วคุณรู้ไหมต่อให้คุณไปได้เขากลับมา สมมุติว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อได้เขากลับมา คุณคิดว่าเขากลับมาเพราะเขารักคุณเหรอ เขากลับมาเพราะเขาไม่มีที่ไป เขากลับมาเพราะไอ้มือที่3หลอกเขาจนหมดตัว เขากลับมาเพราะว่ามือที่3ไม่เอาเขา มือที่3ไปเจอเสี่ยใหม่ ไปเจอเป็นสปอนเซอร์รายใหม่ ไปเจอคนที่รวยกว่าเขาก็เลยไม่เอาเขา เขาก็เลยกลับมาหาคุณ ดีใจเหรอ อยากได้เหรอ แต่หนูทำเพื่อลูกนะไปดูคลิปไปดูย้อนก่อนหน้านี้ที่ครูพูดว่าทำเพื่อลูกจริงๆ ถ้าคุณทำเพื่อลูกจริงๆ คุณต้องไม่เป็นทุกข์จนให้ลูกรู้สึกหดหู่ใจ คุณต้องเข้มแข็ง คุณต้อง no สน no care คุณต้องไม่สนเขาแล้ว นี่คือเหตุผลที่ครูให้คุณมาสะกดจิต สะกดจิตครูมาสอนครูจะสอนวิธีสะกดจิตให้คุณเนี่ย เห็นเขาแล้วรู้สึกเฉยเฉย เห็นเขาแล้วรู้สึกว่าไม่รัก ต้องไม่รักนะ รักแล้วเจ็บดิ คนนอกใจเรารักแล้วเจ็บดิ หนึ่งต้องไม่รัก สองต้องไม่เกลียดด้วย นี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกทำไมครูพูดเหมือนพวกนางเอกแล้วไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดไม่กลัวครูแบบธรรมะธรรมโมไม่ใช่ค่ะ ครูที่ครูบอกคุณไม่ให้เกลียดสามีที่นอกใจเนี่ย ไม่ให้เกลียดนะ เพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าครูแบบอุ๊ยให้อภัยเขาเถอะเขาผิดพลาดเขาไปเดินเหยียบเท้าคนอื่นมานอกใจไม่ใช่การเหยียบเท้าครูไม่ได้บอกให้คุณยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ครูจะบอกคุณว่า คุณต้องไม่ให้ค่าไม่ให้ราคากับคนเยี่ยงนี้ การที่คุณไปเกลียดเขานั่นหมายความว่าคุณไปขีดเส้นใต้ที่ใต้ชื่อเขาว่าไอ้คนนี้มันสำคัญกับฉันมากเลย ฉันถึงได้เกลียดมัน เวลาเรารักใครหรือเกลียดใคร นั่นแหละ คือการให้ความสำคัญกับเขา โดยเฉพาะไอ้ความเกลียดนะ ถ้าเรารักเขา เรารักใคร เราเจอเขาเราจะกระชุ่มกระชวยหัวใจ สมมติเรารักใครสักคนเราเจอแบบศิลปินดาราที่เราชอบ ชอบขอถ่ายรูปด้วยหน่อย เราจะกระชุ่มกระชวยหัวใจถูกไหมคะ แต่เวลาเราเกลียดใครเนี่ย เหมือนเราซดยาพิษอะ เราเกลียดมันเราพูดถึงมันแล้วเหมือนเราซดยาพิษเราแสบกระเพาะ คุณเคยได้ยินคำว่าเครียดลงกระเพาะป่ะ หมายความว่าไง คุณเกลียดเขาแล้วใครเจ็บ คุณน่ะเจ็บ คุณแสบกระเพาะ คุณเป็นโรคกระเพาะ คุณนอนไม่หลับ คุณเป็น insomnia คุณภูมิต้านทานคุณตก คุณเป็น panic คุณเป็นอะไร อ้าว เกลียดเขาทำไมเราเจ็บเองอะ นี่ไงคือเหตุผลที่ครูถึงไม่ให้เกลียดไง ไม่ใช่ว่าครูพูดครูเป็นนางเอกหนังละครหรือไงแบบเอะอะก็ไม่ให้โกรธไม่ให้เกลียดไม่ใช่ ครูปกป้องคุณ ที่ครูไม่ให้คุณไปเกลียดมือที่สามไม่ให้ไปเกลียดเมียน้อย ไม่ให้ไปเกลียดสามีคุณ ครูไม่ได้บอกว่าให้คุณทำตัวเป็นดาวพระศุกร์เป็นนางเอกเป็นอะไรแบบโอ้ยเป็นคนมีเมตตาไม่ใช่ ครูกำลังจะปกป้องหัวใจคุณว่าคุณจะต้องไม่ปล่อยให้สองคนที่เป็นผีเน่าและโลงผุ บางทีครูพูดปกติครูด่าใครไม่เป็นนะ แต่ที่ครูพูดแรงๆเนี่ยคือเหมือนครูอะด่าแทนคุณแล้ว สังเกตบางทีครูโพสต์แรงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนะครูไม่เกลียดใครอยู่แล้วเพราะครูรู้ว่าผู้ชายที่นอกใจหรือผู้หญิงที่เป็นมือที่สามอ่ะเขาย่อมได้รับเวรกรรมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คนที่ทำอะไรผิดอ่ะเขาจะได้รับโทษไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครูจึงไม่จำเป็นต้องไปเกลียดเขา แต่ว่าบางทีครูพูดให้คุณ เหมือนคล้ายๆครูด่าแทนนะคล้ายๆครูแบบว่าพูดแทนคุณแล้ว นะที่ครูบอกว่าเนี่ยไอ้ล่าสุดครูก็โพสต์บอกว่าอันนี้เรื่องจริงนะที่บอกคนแก่ผู้ชายอายุเยอะๆไร้บ้าน เป็นผู้ป่วยไร้ญาติไม่มีใครเอาไม่มีใครดูแลเพราะเขาเคยทิ้งลูกทิ้งเมียอันนี้คือเรื่องจริงเป็นเคสจริงเนี่ยครูก็พูดให้คุณฟังแล้วให้เป็นอุทาหรณ์ว่าคนที่กำลังคิดทิ้งลูกทิ้งเมียให้เขาไปคิดได้ว่าก่อนจะทำอะไรคิดดีๆนะชีวิตไม่ใช่มีแค่วันนี้พรุ่งนี้นะแค่นั้น ครูก็เลยจัดการให้คุณแล้วครูพูดในสิ่งที่ ทุกอย่างแทนที่คุณจะมาคุณไม่ต้องมาด่าซ้ำแล้วนะ คุณไม่ต้องไปด่าเขาอีกนะ ครูทำหน้าที่แทนแล้วนะ ต่อไปคุณแค่โฟกัสกับตัวคุณเองนะ คุณจะต้องไม่ทำตัวเป็นไม้ยืนต้นตายไม่ว่าคุณจะทนกับอะไรทนกับสามีทนกับแม่สามีบางคนหนูอยู่อดทนกับแม่สามีเพื่อลูกเพื่ออะไรถ้าคุณทนอยู่เพื่อลูกจริงๆถ้าคุณทำอะไรเพื่อลูก เพื่อให้ คุณต้องทำให้ลูกสบายใจและตัวคุณเองจะต้องไม่หดหู่ใจ เราดูได้ไงว่าใครอยู่เพื่อลูกอย่างถูกต้องกับไม่ถูกต้องที่บอกถ้าเกิดว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นไม้ยืนต้นตาย คุณไม่มีความสุข และในบ้าน ไม่มีเสียงหัวเราะตั้งใจฟังครูทำเรื่องนี้มานานนะคลิปนี้ใครหลายคนเคยดูแล้ว บ้านไหนที่ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีความสุข แต่หัวเราะได้ยังไงคะครูก็ทุกวันนี้หนูทนหนูไม่มีความสุขกันนั่นไง ก็ถ้าบ้านที่ไม่มีเสียงหัวเราะ คุณเป็นไม้ยืนต้นตาย รู้จักไม้ยืนต้นตายไหม ไม้ยืนต้นตายเหมือนคล้ายๆมันเป็นตอเป็นอะไรเงี้ย มันไม่ตายแต่มันไม่ผลิใบมันไม่ให้ร่มเงามันไม่ให้อะไรไม่ให้มันยืนต้นตาย เหมือนคนที่ ฉันเป็นแม่คน ฉันยังไม่ตาย ลูกกลับมาบ้าน ลูกยังเห็นฉันอยู่ตรงนี้ ฉันยังอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่เพื่อลูก แต่ลูกกลับมาลูกเห็นแม่เหมือนไม้เห็นลูกเห็นเราเนี่ย เห็นคุณแม่เนี่ย เหมือนเห็นตอไม้ เหมือนเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันยืนต้นตาย ไม่ได้ให้ร่มเงากับเขา ไม่ได้ให้ความสุข ไม่ให้ความร่มรื่น ไม่ให้ลมเย็นๆกับเขาเลย เขากลับมาเห็นแม่อยู่ในสภาพไม้ยืนต้นตาย ถามหน่อย คุณคิดว่าเด็กมีความสุขไหม ลูกมีความสุขไหม เหมือนคุณน่ะคุณนึกถึงตอนเด็กๆอ่ะถ้าใครที่มีครอบครัวมีปัญหามาจะนึกภาพออกกลับมาบ้านเห็นพ่อกับแม่ ไม่มีความสุขเห็นแม่ร้องไห้ เห็นแม่เป็นซึมเศร้า เห็นแม่นั่งกอดเข่าตาแบบตาบวมเนี่ย คุณก็จะหดหู่ เพราะฉะนั้นถ้ารักลูกจริงคุณจะต้องไม่เป็นไม้ยืนต้นตาย คุณต้องเป็นไม้ที่แตกกิ่งก้านกิ่ง สาขาคุณต้องเป็น ที่ร่มเงาให้ลูกกลับมา คุณกอดลูกได้ บางคนก็หนูกอดลูกไงคะกอดทั้งน้ำตาหนูกอดกับลูกร้องไห้แล้วหนูก็บอกลูกว่าพ่อไม่รักเราแล้วลูกต่อไปนี้จะมีแต่เราพ่อไม่รักเราแล้วเนี่ยนะ เนี่ยคือทำเพื่อลูกคุณทำให้ลูกหดหู่เข้าใจไหมคะ คุณต้องกอดลูกคือกอดให้กำลังใจกอดอย่างมี power ไหนไหนลูกไปเจออะไรมาโอ้ยถูกเพื่อนบูลลี่ที่โรงเรียนมานี่มาเล่าให้แม่ฟังนี่มากอดกอดกอดแล้วคุณก็ให้กำลังใจลูกว่าโอเค ถ้าเพื่อนบูลลี่นะหนูจำไว้นะหนูต้องมี self-esteem หนูต้องมั่นใจในตัวเองหนูต้องไม่คุณต้องมีพลังไปปลอบใจลูกไป support ลูก ไม่ใช่มากอดลูกแล้วพ่อไม่รักเราแล้วพ่อไปมีเมียใหม่แล้วพวกเรามันเป็นคนที่ไม่มีความหมายไม่มีคุณค่าแล้วพ่อไม่สนใจเราเนี่ยนะทำเพื่อลูก คุณหาพวกคุณไม่ได้ทำเพื่อลูก คุณหาพวกมาทุกข์กับคุณฉันทุกข์ลูกฉันก็ต้องทุกข์ด้วยนี่ เรียกว่ารักลูกหรือเปล่าไม่ใช่ คุณต้องทำตัวให้เข้มแข็งเป็นพลังงานเป็นกำลังใจให้ลูกเนี่ยเขาเรียกว่าคนที่รักลูกจริงๆเข้าใจยัง บางทีเราทำให้ลูกทุกข์ด้วยเผลอๆมันจริงๆเราเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำไปก็ฉันไม่มีความสุขเนี่ยลูกฉันก็ต้องไม่มีความสุขไปกับฉันด้วยลูกฉันต้องอยู่ข้างฉันลูกฉันต้องเกลียดพ่อมันและเราฉันก็ทุกวันฉันกอดกับลูกร้องไห้ว่าพวกเราไม่มีค่าพ่อเราไม่เอาพ่อไม่เอาเรานี่ไม่ใช่การรักลูกโอเคไหมคะการรักลูกคุณต้องเข้มแข็งก่อนและต้องเป็นแหล่งพลังงานให้ลูกไม่ใช่ดูดพลังจากลูกโอเคเวลาในคลิปหมดแล้วใครต้องการปรึกษาครู add ไลน์0897456111ค่ะ